สวัสดีครับ มาพบกับผม Hugo Jaruwat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาชมสารคดีการเจาะลึกวิธีผ่านด่าน 5 หรือ World 5 EP 1 กันนะครับผม ปืนที่ใช้นะครับจะเป็น Loop Rifle บวก12 นะครับ Attack 319 นะครับ และผมจะมีเลือดหรือ HP อยู่ที่ 1645 นะครับ เปิดเกมมาโชคดีมากเลยนะครับที่ผมได้ Double Bullet นะครับ ก็จะเห็นว่ามี Fire Bullet ให้เลือกด้วยนะครับ แต่ผมขอเลือก Double ก่อน trick ที่1นะครับ เวลาเจอบล็อกจรวดเนี่ย ถ้าไม่ติดอะไรชนไปหมดครับ เพื่อความเร็วในการผ่านด่าน โชคดีอีกแล้วนะครับ เจอ Poison Bullet นะครับ จะเห็นได้ว่า Attack ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 468 เนี่ย เพิ่มเป็น 545 ถึง 1039 นะครับ เพิ่มมากจริงๆนะครับผม และโชคดีนะครับ ได้ Multiple Bullet อีกนะครับทำให้ Attack เราพุ่งไปถึง 1,200 ถึง 1,800 เลยนะครับผม Perk Wall Bouncer เนี่ยหรือชิ่งกำแพงก็ขอแนะนำนะครับ มันจะช่วยเราเวลาลำบากได้เลยนะครับ เช่นด่านนี้นะครับผมแม้เราจะอยู่มุมอับกระสุนเราก็ยังเด้งไปโดนนะครับ เห็นไหมครับว่าแม้ศัตรูจะอยู่ที่ต่ำหรืออยู่ที่มุมอับก็ยังโดนนะครับ และยิ่งถ้ามี ASPD หรือยิงเร็วบวก 25%เนี่ยจะเร็วและโดนถี่กว่านี้นะครับ ส่วนด่านนี้นะฮะก็ทำตาม step นะครับในการหลบนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ถ้าใครจะกระโดดเข้าไปบวก ผมแนะนำว่ามันจะเสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะกระสุนแตกกระจายมันเนี่ยและแถมมันยังยิงเร็วและยิงถี่อีกนะครับ ผมจึงแนะนำให้ใช้วิธีหลบแบบนี้นะครับ เทคนิคที่2นะครับให้กด pause ก่อนเริ่มเกมทุกครั้งนะครับ หลังจากผ่านบอสด่าน 10 ไปแล้วนะครับ ก็เพื่อการเช็คด่านที่เราเจอเนี่ยเราจะสามารถวางแผนก่อนเริ่มเกมได้นะครับ ว่าจะกระโดดไปทางไหน จะใช้บล็อกจรวดไหมหรือหลบตรงไหนก่อนนะครับ พอวางแผนเสร็จก็กด resume ครับผม อย่างเช่นด่านนี้นะครับ ผมตั้งใจนะครับว่าจะใช้บล็อกจรวดจากด้านล่างเนี่ยทั้งหมดนะครับ จากนั้นค่อยๆเก็บเป็นตัวๆไปนะครับ แล้วก็หลบอยู่ภายใต้บล็อกด้านล่างนี้ครับ จะเป็นจุดอับและกันกระสุนจาก monster ด้านบนนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ